ส่งมาให้เด้อจ้ะ บ่แม่น FC เด้ กล่องบักใหญ่เลย เอามาส่งมื้อเนี่ย มึงน่าข่อยสิตัดบัดเนี่ย
ตาออดไปเอามาให้
เออ
สามีแกไปเอา
เออ ลูกเขยไปเอามาวันหนึ่งหันแต่ผู้ทิพย์
25 กิโล มาดูกันว่ามันคืออะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจ้า สวัสดีทุกคนค่ะ
เบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง ว่าแม่นอะไร บ่ทันได้มี FC ส่งมาให้ดอกจ้า สั่งมาเอง
FC เจ้าของ
FC เจ้าของ ลูกเขยเป็นผู้ไปเอามา หาแต่มาฮอดบ้านแล้วเนี่ย มื้อนี้อยู่บ้านมาดามไก่ อยู่บ้านคุณนายไก่จ้า วันนี้
คือเก่า
คือเก่าเหมือนเดิม
ตั้งแต่เมื่อวาน
ตั้งแต่เมื่อวานนี้
ยังว่าไม่กลับอีก
บ่ บ่กลับ แลงมื้อนี้ว่าสิไปซีดปลา จักสิได้บ่บุมื้อนี้
เปิดดูซิว่ามันคืออะไร
เปิดดูซิว่ามันคืออะไร
อัน
เอ้า มัน
เฮ็ดแน่นก็
มันคือเฮ็ดแน่นแท้หั่น แม่หอมตั้งหลักก่อน
ตีน <laughs> โอเคนะ ตีนไก่ พวกไก่สิสั่งมาแบบนี้จ้ะ สั่งมาแบบ
อันบ่แม่นตีนลูกสาวข่อยเด้ ตีนไก่
สั่งมาแบบเทื่อละหลายๆ กิโล
เบิ่งแน่
เทื่อละ 25 กิโลมา อาจจะช่องฟรีซไว้ ยามอยากกินก็เอาออกมาเฮ็ดกิน
เบิ่งแน่จ้ะ อู้ จะมันงามหลาย เบิ่งคุณนายเราได้ลูกชิ้นมาพร้อม
ลูกชิ้น ไก่สั่งลูกชิ้นมา 10 ถุง เบิ่งตีนไก่อวบๆ อันๆ เอามาไว้ถ้าเฮ็ดน้ำยาขนมจีนจ้ะ แล้วก็มาต้มแซ่บ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่
ซุปเปอร์ตีนไก่
เอามาไว้ถ้าตำใส่บักหุ่ง
สิละเนาะจ้ะ เฮามักของมักของเฮา
ไก่มักเอามาต้มแล้วก็ตำใส่บักหุ่ง
เฮ็ดน้ำยาขนมสอกขนมเส้น เฮ็ดอัน
ตำใส่บักหุ่ง
น้ำเงี้ยวไปซั่น
ทอดก็แซ่บแล้วจ้ะ ทอดตีนไก่
โอ้ย เบิ่งแน่จ้ะพี่น้อง ตีน ตีนคัก ตีนแน่ ตีนอีหลีดิ ตีน
เบิ่งลูกชิ้น
ผู้น่ะทางใต้ก็ตีนคือกัน
ยกออก ลูกชิ้น มันสองถุงนี่แหละจ้ะ บ่แม่นส่ำนี้เด้
ผู้น่ะทางใต้ก็มีอีกถุง
ข้างล่าง
อยู่ในนี่จักโลคุณนาย
25 โล
25 โล เบิ่งดูแม่กับลูกว่าสิกิน
ข้างล่างก็ตีนนะจ๊ะพุ่น แล้วสิได้ยกอันนี้ออก
กินคักกินแน่ ทางใต้ก็ตีน ทางเทิงก็ตีน
ยกลงดูล่ะยาย ข้างล่าง
ตีน ตีนทั้งนั้น พู้นล่ะ
เจ้าสิได้เอาอันนี้แล้ว
ถุงซ้ำกัน
ใหญ่ อันนี้แกสิได้นั่น แบ่งไปให้พี่เจี๊ยบ
เนี่ย เอาตัดใส่
ซื้ออย่างนี้แหละจ้ะ ต้องสั่งมาแบบนี้มันจั่งสิถืก แต่เฮาไปซื้ออยู่นำร้านน่ะ มันแพง เขาขายกิโลหนึ่งก็แพงอยู่ แพงหลาย อันนี้เฮาสั่งกิโลหนึ่งก็ครึ่งต่อครึ่ง
ถ้าเฮาไปซื้อเป็นกิโลก็คือ 50 49 50 นะ
เฮ้ย 49 นี่มัน 70 เก้า เดี๋ยวนี้ว่ามันขึ้นแล้วเหรอ
มันหักแต่ว่าสิขึ้น สมัยตะกี้ สมัยแต่ปีกายปีก่อนนี่
มันขึ้นแล้ว ขึ้นหลายเลยล่ะ
ไปซื้ออยู่เดนมาร์กนะ แต่ว่านี่มันถืกกว่าอยู่
มันขายแค่โล อันนี้มันถืก งามซ้ำเนี่ย ตีนงามงาม ขาวๆ ใหม่ๆ อวบๆ อยู่
ของแม่ยายหอม 12 ติ
12 ของไก่ก็ 12
อันนี้ก็
อันนี้ลูกชิ้น
ลูกชิ้น
อันนี้ลูกชิ้นไก่ก็มาไว้ถ่าใส่ก๋วยเตี๋ยว
ขนมจีน
ใส่น้ำยาขนมจีน
เอาใส่ถุง
ตีนไก่ก็มาไว้ถ้าใส่น้ำยาขนมจีน
ยกออกละอัน
เดี๋ยวๆ ไก่อันนี้ วันนี้มาเอาตีนไก่มึง แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบาย เดี๋ยวไก่สิแพ็คใส่ถุง แพ็คใส่ถุงไว้ ถุงละกิโลกิโล กะส่ำว่าเฮากินนั่นล่ะ อัดใส่ช่องฟรีซไว้ อัดใส่ช่องแข็งไว้ ยามกินก็เอาออกมาเทื่อละถุง ถ้าเอาไว้แบบนี้ เป็นถุงใหญ่แบบนี้ ยามเวลาเฮาออกมากินมันยากจ้ะ ต้องแบ่งใส่แบบกะว่าส่ำเฮากินเทื่อหนึ่ง เฮ็ดน้ำยาขนมจีนเทื่อหนึ่ง ต้มเทื่อหนึ่ง ใส่เทื่อละโลละโล จั่งซี้จ้ะ แค่นี้เนาะจ้า บ๊ายบายจ้า
สวัสดี